สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดแต่งต้นจันผากันนะคะ
จันผาเองเนี่ย ในธรรมชาติเขาเนี่ยก็อยู่ตามผาตามเขานะครับ แต่ก่อนเองเนี่ย เป็น พืชที่ หวงห้ามนะ หวงห้าม พอหลังมาเนี่ยก็มีการ แพร่ขยายพันธุ์น่ะโดยนักวิชาการและเกษตรกร ทั้งขยายพันธุ์ได้ทั้งเมล็ดแล้วก็ ลำต้น ซึ่งเมื่อ มาขยายพันธุ์มาปลูกเลี้ยงในพื้นที่ราบเนี่ยปรากฏว่าเขาปรับตัวได้ดี นะครับ ปลูกง่ายตายยากนะครับ แล้วก็เขียวทั้งปีเป็นเหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับ นะครับแต่อย่าปลูกใกล้บ้านมากนะเพราะว่ารากเขาเนี่ย ไปไกล รากเขาไปไกล ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่ง ต้นนี้เนี่ย มันก็จะรกครึ้ม ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็จะ ไม่สวยงาม ทีนี้การตัดเมื่อกี้เนี่ยใช้กรรไกรตัดก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ต้นนี้เนี่ยปลูกมา พร้อมกับปลูกบ้าน ก็16 ปี 15-16 ปีนะครับ นี่ก็ตัดไปก็แตกใหม่ อันนี้รากเขาก็จะออกมาอย่างออกมา เลื่อย ตัดกิ่งเรา อีกอันหนึ่งไม่รู้ไปไหน ก็จะ ใช้มีดก็ได้นะครับ กิ่งไหนเราไม่ชอบก็ตัดออก พวกนี้เกิดง่ายพวกนี้เกิดหมด ไปโยนไว้ข้างๆรั้วก็เกิดใหม่ นะครับ ถ้าเราไม่ รากก็ตัดออกได้นะครับ ถ้าเราไม่สางเนี่ย ก็จะมีปัญหา แต่ว่าที่ยังไม่ทำเมื่อฤดูฝนเนี่ยเพราะว่ามีนกเข้ามา อาศัยอยู่ก็ยังไม่ทำตอนนี้หน้าแล้งแล้วก็ลูกเขาออกไปหมดแล้ว ก็เราก็จะสางให้มันสะอาดสะอ้านสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> งู <laughs> บ้านสวนเนี่ย แต่ที่บ้านเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เรื่องงูเพราะว่ามีสุนัขมีหมานะดู แต่ปัญหาก็มาแหละเพราะว่าในธรรมชาติก็อยู่ด้วยกัน แต่หมาก็จะเป็นตัวไล่ จริงก็ต้องใช้เลื่อยแบบ อีกอันหนึ่ง ใช้มีดก็ได้ อันนี้ใช้กรรไกรตัด แต่นี่ถ้าจะให้สวยให้สะอาดเราก็ดึงทีละใบ ดึงทีละใบดึงข้างล่างก่อนดึงอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะขึ้นสวย ขึ้นสวย ก็ค่อยๆดึง นะครับ มีเวลาก็ทำไปเรื่อย ก็จะสวยงามแล้วก็ไม่รกหูรกตา ข้างล่างก็ตัดออกได้ นะครับ กิ่งพวกนี้ไปชำเนี่ยเกิดหมดละ ไปโยนทิ้งก็เกิด ตอนนี้ก็ ไม่ต้องไป อนุรักษ์อะไรมากแล้วเพราะว่ามันเกิดง่ายตายยาก แพร่กระจายไปหมด แต่ก่อนราคาแพงมากเลย ต้นขนาดนี้ก็หลายหมื่น ตอนนี้ไม่รู้ราคากี่ร้อยกี่พัน แต่ต้องมาขุดเองนะถ้าใครอยากได้ต้นนี้ <laughs> มาขุดเอง
จริงๆต้นหน้าบ้านก็มีนะคะใหญ่กว่านี้อีก ต้นนี้เราตัดออกหลายครั้งแล้วค่ะเพราะว่ามันรกแล้วก็มันก็อยู่ใกล้บ้านด้วย เนี่ย มันอยู่ใกล้กับระเบียงบ้านใกล้ใกล้บ้านเกินมันก็จะ มีปลวกมีโอกาสมีปลวกด้วยนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าไอ้ตรงซอก ระหว่างกิ่งอ่ะก็จะมีรังนกเข้ามาทำรังอยู่ ทีนี้ช่วงนี้มัน ปลายฝนต้นหนาวแล้วต้นไม้เราก็ตัดแต่งได้แล้ว
ลูกเขาโตแล้วเขาออกไปแล้ว
ฮะ
รอให้ลูกเขาโตก่อนไงตอนแรกยังไม่ทำ จะรบกวนเขาไง
อือฮึ
ลูกเขาไปแล้ว รังมันร้างแล้ว นกไม่อยู่แล้ว ก็ออกมาก่อน
ต้นไม้ทุกชนิดนะคะต้องตัดแต่งค่ะถ้าอยากให้สวยงามแล้วก็ โครงสร้างของต้นไม้เนี่ยทรงออกมาสวยงามก็ต้องมีการตัดแต่งถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะรกแล้วก็จะไม่สวยงาม ต้นจันผาก็เหมือนกันนะคะ จันผาขึ้นง่ายค่ะ บางทีไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะตัดกิ่งมันทิ้งเอาไว้มันก็ขึ้น
แป๊บเดียวขึ้นไปขายได้ เป็นร้อย <laughs>
กิ่งเล็กๆที่มันแตกใหม่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าค่าดินค่ากระถางนะก็เกือบร้อยแล้ว
ตัดไปปักชำ ไปปลูกใหม่ได้ค่ะ เนี่ยปลูกใกล้บ้านเกินนะคะ ไอตอนปลูกใหม่ๆมีอะไรก็ปลูกกันไป พอทุกอย่างเริ่มโตพร้อมกันนี่ก็ พื้นที่ชักเล็กไปแล้ว ตอนใหม่ๆปลูกบ้านใหม่ๆอะไรก็ปลูกไปหมด
ตอนนี้ใช้แบบดึงนะฮะแบบดึงมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องเอากรรไกรไปตัดก็จะง่าย
ดึงได้
ค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะออก ก็ <coughs> จะอีกแบบหนึ่ง
แต่ต้องให้ผู้ชายแรงดี
มันก็จะ ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆดึงนะดึงไอ้กิ่งล่าง ก็จะสวยนะจะสะอาด มันจะคัน <laughs> จะคัน
ต้องระวังหน่อย
ต้องใส่
ใส่ถุงมือ
ถุงมือแต่ว่าผมชินละ ต้องใส่ถุงมือต้องใส่หมวกใส่แว่นตาละ
บางทีไอ้ยางที่มันอยู่โคนใบอะเนาะ
คนนะ
มันก็ไม่ใช่ยางหรอกแต่ว่ามันก็มี
นี่เราชินแล้วไงทำบ่อยแล้ว
มันก็มี
มันได้ละ
จะมีโอกาสคันได้ บางทีฝุ่นด้วยค่ะฝุ่นเข้าตาเงี้ย ก็ต้องระวัง
ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะสวย
ใช่ แล้วดูสะอาดด้วย สะอาดตาด้วยสวยด้วย เดินก็ไม่ต้องกลัวงูไม่งั้นโอ้จะมีงูหรือเปล่า
ดูรากเนี่ย รากเขาไปไกลเลยนะหากินไกลเลยดูรากดิ
อืม
รากไปไกลเนี่ยอันนี้ปลูกใกล้บ้านก็ไม่ค่อยดี เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมาดันนะ
ไม่ควรปลูกใกล้บ้านต้นไม้ทุกชนิดล่ะค่ะ มันก็จะเข้าไปอะไรดันให้ปูนพื้นปูนแตกได้ ควรปลูกห่าง
แต่ตอนปลูกใหม่ๆนะที่พูดเมื่อกี้แหละว่า <laughs> มีอะไรก็ปลูก
อ่า มีอะไรก็ปลูก
ที่
ตอนปลูกบ้านใหม่ๆเนี่ยอยากให้บ้านร่มรื่นสวยงามพอมันขึ้นพร้อมกันแค่นั้นแหละ
แต่ตัดออกก็เสียดายนะเพราะ15
เออ
ปีละ
ต้องวางแผนให้ดีค่ะ ไอ้นี่จริงๆอ่ะแม่ตัดไปต้องเยอะแล้วนะเนี่ย ตอนแรกแม่จะตัดโคนด้วยซ้ำ
อันนี้ก็ตัดออกก็ได้
ตัดออกแต่ง
แล้วก็แตกใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้แตกง่าย
ตัดให้มันสวยแต่ง
ง่าย ไม่ตายง่าย ตายยาก <laughs> ตายยากมากเกิดขึ้นมาใหม่อีก แต่ถ้าบ้านจัดสรรเขาชอบไอ้ต้นใหญ่ๆแล้วกอดีๆนี่ก็ราคาหลายพันนะ
ฟอร์มสวยๆเนาะ
หลายพันเป็นหมื่นนะบางทีเขามาซื้อ
มัน ไปแต่งบ้านแต่งสวนไง ตรงนี้ก็คือรากนะคะเนี่ย
รากอากาศรากอากาศแอเรียนโรส
ที่จับมาเนี่ย ก็ตัดเอาออก
รากก็สวย ถ้าเรามองว่าสวยก็สวย
อืม อืม
ถ้ามองไม่สวย <laughs> ไม่สวย
ใช่สิ่งของธรรมชาติแต่ตัดออกดีกว่าไหม
แล้วแต่คนจะมอง
มันเดินเกะกะ
ก็ตัดออกก็ดี
อืม
เดี๋ยวก็แตกใหม่ไม่ยาก ไม่ต้องห่วงเขาแตกอยู่แล้ว ไม่ตายง่ายหรอกไม่มีทางตาย
จันผานี่ตายอย่างยากเลย
เกิดก็ง่ายเกิดก็ง่าย
เหมือน เหมือนกับไอ้ต้นอะไรนะ ลีลาวดีน่ะ ตอนใหม่ๆนะโอ้โหซื้อต้นหนึ่ง หลายพันเดี๋ยวนี้นะโยนทิ้งนะ ยังเกิดเลย
เกิดไม่ตายหรอก
ไม่มีใครเอาหรอกให้น่ะ
แต่ก่อนไปขอเขาก็ยังไม่ให้เลย
เออ เหมือนกับต้น
ขอกิ่งนิดนึงเขาก็ยังไม่ให้
ใช่หวง มันมีละ
ทุกวันนี้เนี่ย ขอแล้วว่าโอ้ไม่เอาแล้ว
เหมือนกับต้นไอ้นั่นน่ะเฟื่องฟ้าตอนมาใหม่ๆน่ะ
ไม่เอา เฟื่องฟ้าตอนนี้ก็มีราคาอยู่นะแต่ว่าที่บ้านเรามีปัญหาก็เราอายุเยอะแล้วมันมีหนาม
อืม
เราตัดแต่งกิ่งไม่ไหวงานเราเยอะ ก็สวยชอบอยู่เฟื่องฟ้าแต่ว่า
อ๋อแต่งออกมาแล้วก็สวยแล้วนี่ อันนี้รากตรงนี้รากข้างล่าง
แต่เฟื่องฟ้ามันหนามแค่นั้นแหละ
อืม
มันยากเราก็ชอบอยู่ แต่ก่อนปลูกสวย แต่ว่าต้องหนึ่งต้องมีเวลา
แต่ตรงที่พี่จับมามีรากอยู่
อะไรนะ
ราก
ขอล่างนี้ไม่เป็นไรมันจะได้สวยงาม
นะ มันก็จะ
ไปตัดออกทีหลังไม่ได้ยาก ทีหลังแต่เราก็ทำให้สะอาดข้างล่าง ถึงฤดูกาล ต้องสะสางต้องดูทำความสะอาด ใบฝนต้นหนาว
เนี่ย
นี่อีกเรื่องนึงก็คือ ไอ้ใบจันผาเนี่ย เส้นใยเขาจะยาว ถ้าเราไป วางตาม หญ้าที่เราจะตัดเนาะ มันจะหมุนพันกับไอ้ใบ ตัดหญ้ามันก็จะมีปัญหาดังนั้นเนี่ยเวลาเราเอา
ใบ
ไปทำเนี่ยก็ไปหมักทำเป็นปุ๋ยเลยไปกองเฉพาะ นะกองเฉพาะ ไม่งั้นเนี่ยตัดหญ้าก็ยากนะเพราะว่า อันนี้ย่อยยาก
มันลื่น แล้วมันก็พันใบพัด
มันใบไปพันใบพันใบพัดจะมีปัญหา หาคนตัด โอเคเรียบร้อย สวยงามละ แค่กระตุกนี่ก็ออกแล้ว กระตุกนี่ก็ออกแล้ว ก็สะอาดสะอ้านเดี๋ยวนกเขาก็มาอยู่ใหม่ นก
ไหนกระตุกให้ดูหน่อย โฟกัสใกล้ๆ
นี่เนี่ยเอากิ่งล่างเนี่ย กิ่งล่างกระตุกลงแค่นั้นเองไม่ต้องไปตัดให้มัน ถ้าตัดเนี่ยเห็นไหมมันก็โล่งแล้วก็โปร่ง
โปร่งสวยงาม
อากาศก็ถ่ายเท อากาศเข้าบ้านก็ ถ่ายเทได้ดี
ทรงสวยแล้วนะคะ ฟอร์มสวยแล้วค่ะ อยู่ว่างๆก็ตัดแต่งต้นไม้ไปค่ะ ให้ดูฟอร์มนะคะ อ๋อมีรังนกด้วย
ที่ยังไม่ทำงวดที่แล้วว่าเขาเลี้ยงลูกอยู่ นี่รังร้างแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วว้าว สวยแล้วค่ะ อ๋อพอตัดแต่งแล้วมันก็ดูสะอาดสวยนะ
สวยสิ ตรงนี้อย่างหนึ่งกำลังสวย
ใช่ เนี่ย ทุกอย่างมันต้องตัดแต่งนะคะ
เหมือนผมต้องตัดผมมันแหละ
ต้นไม้ทุกอย่าง
ผมต้องตัดผมตัดเล็บ ต้อง ดูไม่สวยงามไม่สะอาดสะอ้านเชื้อโรคก็เข้าไปอีก
โอเค การตัดแต่งต้นจันผาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านสวนชมอักษรด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย